คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่ง ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟัง บทภาวนาธรรมห้องชั้นบนเรื่อง ทำไมหรือพระเจ้าข้า ผู้เขียนบทภาวนาธรรมตอนนี้ คือคุณเอสเธอร์ แอล บอนเนอร์ จากแคลิฟอร์เนีย และพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาด้วยกัน อยู่ในพระกิตติคุณมาระโก บทที่สิบสี่ ข้อสามสิบสองถึงข้อสี่สิบสอง พระธรรมมาระโก บทที่สิบสี่ ข้อสามสิบสองถึงข้อสี่สิบสอง มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พระเยซูกับเหล่าสาวก มายังที่แห่งหนึ่ง ชื่อเกตเสมานี พระองค์ตรัสแก่สาวกของพระองค์ว่า จงนั่งอยู่ที่นี่ขณะเมื่อเราอธิษฐาน พระองค์ก็พาเปโตรยากอบและยอห์นไปด้วย แล้วพระองค์ทรงวิตกยิ่งและหนักพระทัยนัก จึงตรัสกับเหล่าสาวกว่า ใจเราเป็นทุกข์แทบจะตาย จงเฝ้าอยู่ที่นี่เถิด แล้วเสด็จดำเนินไปอีกหน่อยหนึ่ง ซบพระกายลงที่ดินอธิษฐานว่า ถ้าเป็นได้ ให้การแห่งการนี้ล่วงพ้นไปจากพระองค์ พระองค์ทูลว่า อับบา พระบิดาเจ้าข้า พระองค์อาจทรงกระทำสิ่งทั้งปวงได้ ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิด แต่ว่าอย่าให้เป็นตามใจปรารถนาของข้าพระองค์ แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ จึงเสด็จกลับมา ทรงเห็นเหล่าสาวกนอนหลับอยู่ และตรัสกับเปโตรว่า ซีโมนเอ๋ย ท่านนอนหลับหรือ จะคอยเฝ้าอยู่สักทุ่มเดียวไม่ได้หรือ ท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังและอธิษฐาน เพื่อท่าน จะไม่ต้องถูกการทดลอง จิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริง แต่กายยังอ่อนกำลัง พระองค์จึงเสด็จไปอธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง ทรงกล่าวคำเหมือนคราวก่อน ครั้นเสด็จกลับมาก็ทรงเห็นสาวกนอนหลับอยู่ เพราะตาเขาลืมไม่ขึ้น และเขาไม่รู้ว่าจะทูลประการใด เมื่อเสด็จกลับมาครั้งที่สาม พระองค์จึงตรัสแก่เขาว่า ท่านยังจะนอนต่อไปให้หายเหนื่อยอีกหรือ พอเถอะ นี่แน่ เวลาซึ่งบุตรมนุษย์ต้องถูกอายัดไว้ในมือคนบาปนั้นมาถึงแล้ว ลุกขึ้นไปกันเถิด ผู้ที่อายัดเรามาใกล้แล้ว และผมจะขออ่านใน พระธรรมของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งครับอยู่ในพระธรรมกาลาเทียบทที่หกข้อที่สองนะครับ พระธรรมกาลาเทียบทที่หก ข้อที่สอง ซึ่งมีความว่า จงช่วยรับภาระของกันและกัน ท่านจึงจะได้ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระคริสต์ และต่อไปนี้จะเป็นเนื้อความของ บทภาวนาธรรมห้องชั้นบน เรื่อง ทำไมหรือพระเจ้าข้า ซึ่งมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ดิฉันไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมคนเราต้องมีความทุกข์ หรือทำไมอธิษฐานแล้ว ไม่ได้รับคำตอบ ดิฉันคงไม่เป็นเช่นนั้น แต่มีกำลังใจ เพราะรู้ว่า ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจ หรือมีความทุกข์เกิดขึ้น ดิฉันไม่ได้อยู่คนเดียว จากพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปข้างต้นนั้น ได้แสดงว่า องค์พระเยซูคริสต์เอง พระองค์ก็ทรงท้อพระทัย เมื่อมีความทุกข์ระทม พระองค์ได้ทรงทูลขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้เข้ามาแทรกแซงในสถานการณ์ ทรงสงสัยว่า เวลาที่พระองค์ต้องการพระเจ้ามากที่สุด ทำไมพระเจ้า ดูเหมือนว่าทรงเงียบ ดังที่ปรากฏอยู่ใน พระธรรมมาระโก บทที่สิบห้าข้อสามสิบสี่นะครับ พระเยซูพระองค์ทรงคุ้นเคยกับความกลัว ความว้าเหว่ ความสิ้นหวังความเจ็บปวด และความสับสนอย่างที่สุด พระองค์ทรงสัมผัสเช่นนี้ทุกอย่าง บนกางเขน ซึ่งเป็นอารมณ์ที่มนุษย์ทุกคนมีเหมือนเหมือนกัน พระเจ้า มิได้ทรงคิดถึงเราน้อยลง ไม่ว่าเราจะเก็บความรู้สึกนั้นไว้ในใจ หรือพูดแสดงความรู้สึกออกมาดังๆก็ไม่ได้แสดงว่า ความเชื่อของเรา ลดน้อยถอยลงไปแต่อย่างใด หากแต่ว่าเป็นการแสดงว่าเราเป็นมนุษย์เป็นปุถุชนเป็นคนธรรมดา เราอาจจะต้องกล้ายอมรับความรู้สึกเหล่านั้น แต่การทำดังกล่าว ได้ผูกพันเราเข้าด้วยกัน และทำให้เราเข้มแข็งขึ้น คงจะมีสักวันหนึ่ง ซึ่งเราจะทิ้งสิ่งเหล่านี้ไว้เบื้องหลัง และไปอยู่กับพระเจ้าบนสวรรค์ ที่นั่นจะไม่มีความทุกข์ใดๆเหมือนในโลกนี้อีกต่อไป ดังที่ปรากฏอยู่ใน พระธรรมวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสามกับข้อสี่นะครับ แต่เวลานี้เราสามารถ เผื่อแผ่ความรักความเมตตาแก่ผู้อื่น เหมือนที่เราเองก็ต้องการความรักนั้น เราทำได้โดยการอธิษฐานเผื่อ และหนุนใจซึ่งกันและกันครับ ในช่วงเวลานี้อยากจะเชิญชวนคุณผู้ฟัง ที่จะได้ใช้เวลาภาวนาอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้า วันนี้ โปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ลืมตาดูรอบๆตัวว่า มีใครที่มีความทุกข์บ้าง เพื่อจะได้เข้าไปช่วยแบ่งเบาภาระ ความทุกข์หนักใจของพวกเขา ทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เป้าหมายของคำอธิษฐาน อธิษฐานเผื่อ ผู้ที่อยู่ว้าเหวตามลำพัง และข้อคิดของบทภาวนาธรรมในตอนนี้มีความว่า เพราะข้าพเจ้ามีความเชื่อ ข้าพเจ้า จึงไม่ได้อยู่คนเดียว คุณผู้ฟังครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อความของบทภาวนาธรรมห้องชั้นบน เรื่อง ทำไมหรือพระเจ้าข้า และพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไป จากพระกิตติคุณมาระโก บทที่สิบสี่ ข้อสามสิบสองถึงข้อสี่สิบสอง และพระธรรมกาลาเทีย บทที่หกข้อที่สองนะครับ ซึ่ง เป็นช่วงเวลาที่พระเยซูคริสต์ได้พาสาวกของพระองค์เสด็จไปอธิษฐานด้วยกัน โดยตั้งใจ ประสงค์อยากจะให้สาวกนั้นอยู่คอยเป็นกำลังใจในขณะที่พระองค์ทรงทุกข์ใจ เพราะช่วงเวลานั้นเป็นเวลาที่พระองค์กำลังจะถูกจับไปเพื่อไปตรึงและพระองค์รู้ว่าพระองค์จะสิ้นชีวิต พระองค์อธิษฐานขอพระบิดาให้ช่วยเหลือถ้าเป็นไปได้ ให้ถ้วยแห่งความทุกข์ยากลำบากนั้นผ่านไป และหวังว่าสาวกจะอยู่คอยเป็นกำลังใจ แต่ปรากฏว่าเขาหลับหมดทอดทิ้งพระองค์คุณผู้ฟังครับ เหตุฉะนั้นในพระธรรมกาลาเทียบทที่หกข้อสองจึงได้บอกไว้ชัดเจนนะครับว่าให้เรานั้นจงช่วยรับแบกภาระของกันและกันด้วย เราจึงจะได้เป็นผู้ที่ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระคริสต์เพราะว่าเราเองบางครั้งก็เหมือนว้าเหว่ อยู่ตัวคนเดียวไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน และพี่น้องที่อยู่รอบข้างเรา ก็มีช่วงเวลาเช่นเดียวกัน บางครั้งเขาก็ว้าเหว่ ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครเขาก็สับสนเขาอธิษฐานกับพระเจ้าและกำลังรอคำตอบ ถ้าเป็นไปได้ให้เรายื่นมือเข้าไปช่วยให้การให้การหนุนใจและก็อธิษฐานเผื่ออธิษฐานร่วมกับเขา ร่วมทุกข์ร่วมสุขแบกภาระร่วมกับเขาครับ ขอพระเจ้าได้อวยพระพรและเสริมกำลังคุณผู้ฟังนะครับที่จะมีกำลังมีท่าทีและสามารถที่จะ สำแดงความรักของพระเจ้าด้วยการหนุนใจ แบ่งเบาภาระของพี่น้องของเราที่อยู่รอบข้างครับ ขอให้พระคำของพระเจ้าและคำพยานชีวิตที่เราได้ฟังได้อ่านผ่านไปชูใจเราที่จะมีกำลังรับใช้พระองค์ตลอดไปครับ มาถึงช่วงนี้ผมขอนำบทภาวนาธรรมห้องชั้นบนตอนนี้ อำลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกทุกท่าน จนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
กราบวิงวอนขอองค์พระเจ้า โปรดประทานหนทางให้ลูกเถิดหนอ ลูกหมดปัญญาหนทางที่จะก้าวต่อ เมตตาเถิดหนอ ประทานเรี่ยวแรงกำลัง กราบวิงวอนขอองค์พระเจ้า โปรดอภัยที่ลูกไม่ได้เชื่อฟัง ลูกภาวนา ขอพระเมตตาล้นหลัง ความบาปผลหลังทรงโปรดยกโทษลูกที กราบนมัสการพระเจ้า ขอพระองค์เมตตาทรงโปรดช่วยเหลืออุ้มชู ลูกเจ็บปวดใจ ทุกข์ใจช้ำใจเหลือที่ ขออย่าเมินหนี ช่วยชีวิตลูกเถิดหนอ กราบวิงวอนขอองค์พระเจ้า โปรดอภัย ยกโทษให้ลูกเถิดหนอ ลูกผิดคราวนี้ช้ำในชีวิตแทบสิ้น ลูกไม่ทวิน ก้าวหลงหวนคืนกลับไป กราบนมัสการพระเจ้า ขอพระองค์เมตตาทรงโปรดช่วยเหลืออุ้มชู ลูกเจ็บปวดใจ ทุกข์ใจช้ำใจเหลือที่ ขออย่าเมินหนี ช่วยชีวิตลูกเถิดหนอ กราบวิงวอนขอองค์พระเจ้า โปรดอภัย ยกโทษให้ลูกเถิดหนอ ลูกผิดคราวนี้ช้ำในชีวิตแทบสิ้น ลูก ไม่ทวินก้าวลงหวนคืนกลับไป